สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโบจิ๋ว แบบนี้นะคะ อันนี้แบบวันนี้มาทำแบบช้าๆให้ดูนะคะเคยทำไปแล้วแต่ว่ามันจะเร็วไป <coughs> บางคนทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบช้าๆให้ดูกันเนาะว่าวิธีการ ทำมันเป็นยังไง เราใช้ริบบิ้นนะคะใครจะใช้ริบบิ้นผ้า ซาตินนะคะหรือ ริบบิ้นผ้าเนื้อทรายแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นโบจิ๋วสำหรับไว้ติดชิ้นงานติดของขวัญติดของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขนาดที่เหมาะสมแล้วว่า10 มิลเหมาะที่สุดสวยที่สุด ขนาดมันดูแบบว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะกำลังสวยประมาณนี้เนาะ มาดูวิธีการ อุปกรณ์ที่มีก็คือตัวช่วยคือส้อมนะคะมีส้อม ริบบิ้นไม่ต้องตัดนะคะยาวจากม้วนเลย มันก็ จับริบบิ้นแบบนี้นะจับมาแบบนี้ ชึบ ก็พอให้วนรอบนะคะยาวประมาณนี้ ถ้าเราทำชำนาญแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้มันพอดี หางอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวลอง ชิ้นแรกก็ลองทำเผื่อๆไปก่อนนะคะ ส้อมจับแบบนี้ปึ๊บ วน เข้ามาด้านบนแบบนี้ นะวนมาด้านบน บนริบบิ้น จากนั้นเสียบ ตรงกลาง ด้านล่าง วนด้านบนและเสียบด้านล่างนะคะตรงกลางปึ๊บ ให้เหลือไว้ประมาณนี้ ค่ะเหลือไว้ประมาณนี้นะ จากนั้น ฝั่งนี้ เอามาด้านหลังแล้วเสียบด้านบน อ้อมหลังแล้วเสียบบนแบบนี้แล้วดึงให้ตึง นะ ดึงให้ตึงเสร็จแล้ว ขมวดเป็นเขาเรียกเป็นบ่วง บ่วงไว้ แบบนี้ตรงกลาง กดไว้นะคะแล้วเอาด้านล่างตรงนี้ฝั่งนี้สอดเข้าไป แล้วดึง จากนั้นก็จัดระเบียบ ก็ดึงให้ตึง นะคะ เสร็จแล้วก็ถอดออกมา จับไว้ก่อนนะ จากนั้นถ้าเราปล่อยแบบนี้ค่ะ หางโบมันจะชี้ไปชี้มานะคะไม่สวยแล้วก็จับปรับปรับปรับแล้วก็ ดึงนิดนึง นะดึงนิดนึง ดึงลงมาข้างล่าง นี่ให้โบเขาไม่ต้องกระเด้งมาก เห็นไหมจากนั้นแล้วก็ตัดหางโบเลยค่ะความยาวตามชอบใจ เอายาวประมาณไหน เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ปึ๊บบน เสียบตรงกลาง นะคะ ถ้าทำชำนาญแล้วจะเร็วนะคะ ใครที่อยู่บ้านว่างๆอยากมีอาชีพเสริมเนี่ยเอาไปทำได้นะคะ ทำเพลินๆทำนั่ง อยู่บ้านว่างๆเนี่ย ก็ทำให้สามารถมีรายได้ได้นะคะ ราคาที่ขายกัน พี่เห็นถ้าร้านเครื่องเขียนเนี่ยก็จะได้ราคาดีถ้าเกิดใครไปทำขายเนาะ ลอง ไปถามร้านเครื่องเขียนมีตั้งแต่100อัน100อัน35 บาท40 บาท45 บาท50 บาท แล้วแต่เลยแล้วแต่ ทำเลที่ตั้ง แล้วแต่ฐานลูกค้าเนาะ แต่จริงๆแล้วต้นทุนอะไม่เท่าไหร่ ม้วน25 หลาเนี่ยนะคะ ทำได้ประมาณ ของพี่นะชุดประมาณ170 180 อัน เนาะ ซื้อมาต้นทุนหนึ่ง ถ้าเราซื้อเยอะมันก็ไม่ถึง20 บาท ม้วนหนึ่งอะนะ ม้วนหนึ่งเราก็ซื้อมา10 กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาทำต้นทุนเป็นตัวเงินไม่เท่าไหร่อะค่ะแต่ต้นทุนที่เป็นเสียเวลาเป็นค่าแรงจะเยอะ เนาะ หรือถ้าใครมีชิ้นงานอยู่แล้วเงี้ยค่ะ ไม่อยากซื้อ โบมาติดก็ทำเองเนาะทำง่ายๆแบบนี้ ไหม เรียบร้อย จะประมาณนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็เอาไปแพ็คใส่ถุงไหนใส่ถุงแบบนี้ เป็น100ชิ้น100ชิ้นแล้วก็ เอาไปขายได้ นะเป็นอาชีพเสริมได้ที่ อาจจะได้ไม่มากค่ะแต่ว่าก็ยังดีกว่า เนาะยังดีกว่าใครที่แบบมีชิ้นงานอยู่แล้วเอาไปติดชิ้นงานเองหรือใครที่อยากทำขาย นะคะก็ลองหาตลาดดู นะคะไม่ยาก โอเควันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ